วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกมเทพมารสามก๊กอีกแล้วครับ นี่ก็จะมา อ่า ตามที่พูดไว้คลิปที่แล้วครับ คือมาแนะนำการตั้งขบวนทัพครับ มาแนะนำพวกค่ายกลพวกนี้ครับ ว่าค่ายแต่ละค่ายพวกนี้ที่มันมี ห้าหก ค่ายเนี่ย มันเหมาะกับตัวที่เรามีในทีมยังไง ก็ก่อนจะไปก็ วันนี้มีกิจกรรมน่าจะเข้ามาได้สองวันนะครับ คือผู้กล้าชิงสมบัติครับ ก็มาทำภารกิจตามนี้แล้วก็รับไป ก็พวกนี้ครับ แล้วก็มีเกมให้ครบ แล้วก็มีแบบสุ่มหนึ่งครั้งก็สิบครั้งพวกนี้ครับผม เปลี่ยนกิจกรรม อีเวนต์ก็ ก็มีชิ้นส่วนมีเงินมีอะไรให้อยู่ ก็ประมาณนี้ครับ กิจกรรมที่เข้ามา แล้วก่อนที่จะไป อ่าดูค่ายกลก็อย่าลืมทำกิจกรรมเข้ามาเล่นเข้ามาอะไรด้วยครับ วันนี้วันเสาร์ก็มีสงครามขั้นบันไดครับผม อย่าลืมเข้ามาเล่นกันครับ ท้าทายกันเพื่อของรางวัล แล้วก็มากดสุ่มแม่ทัพก่อนไป เอาเลิกเอาใช้กันสักครั้งหนึ่ง
โปรดปรานชั่วครู่
โอ้ เอียนซี
ราวกับฝันสลาย
ดีครับ แล้วก็วันนี้น่าจะได้ขึ้น เอ่อ กวนอู มารกวนอู เก้าดาวครับ ก็อันนี้อีกครั้งหนึ่ง มีครั้งหนึ่งพอดี แล้วก็มาแลกเอา เดี๋ยวผมดูก่อน เดินผิด โอเค กวนอู โอ้ย โอเค นี่ครับ แลกไป แล้วก็มาขึ้นกวนอู
ข้ามองเจ้า ราวกับของซื้อของขาย
โอ้ ต้องไปเปิดก่อนเนี่ย ลืมลืมอันนี้ก็ศูนย์หกเปิดไป มากวนอู ไม่ทับเต็ม ก็ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็ที่เหลือก็น่าจะรอใส่พวก เอ่อ แม่ทัพเสริมพวกนี้เอา นี่น่าจะได้แล้ว โอเค นี่ส่งแม่ทัพวุ้ย เขาทูเกลือ เอาเทพก่อนแล้วกันตัวนี้ ห้องตรงก็กลางๆ มันอย่าบอกนะว่าได้กวนอูนะ โอ้โห อาหารมากาเซียง โอเค
ข้ามองเจ้า
เดี๋ยว ขอขึ้นเก้าดาวตัวนี้ก่อน
ราวกับของซื้อของขาย
ใส่กาเซียงแล้ว แล้วก็นี่ตั้งโต๊ะขึ้นหกดาวไว้แล้ว ก็ ไป อัพไว้ ก็มาที่ เรื่องของเราครับ ก็จะเป็นนี่ จะมาแนะนำ จะมีรูปภาพประกอบครับผม โอเค อันนี้ก็ มาเข้าเรื่องของเรากัน นี่ก็จะเป็น ข้อมูลจากทางแอดมินทางเพจนะครับ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มก็ สามารถเข้ากลุ่มไปแลกเปลี่ยนความรู้ได้ เป็นเทพมารสามก๊ก Official ครับ นี่ก็จากคำถามที่มีมาเยอะว่า มีแม่ทัพ แบบนี้แบบนี้ควรที่จะจัดค่ายกลแบบไหนยืนแบบไหนถึงจะเหมาะกับทีมของเรา ทางแอดมินก็มีมาตอบครับนี่ แล้วก็เขาก็จะบอกไว้อันดับแรกบทบาทของแม่ทัพ แม่ทัพในเกมจะแบ่งบทบาทเป็นสี่สายหลักๆ ก็คือหนึ่งแม่ทัพกล้า เน้นพลังโจมตีเป็นหลัก เน้นความเสียหายที่เป็นกายภาพเหมาะกับแถวกลางหรือแถวหน้า มันจะมีบอกครับพวกแม่ทัพจะมีเขียน ไว้หน้าตัวละครของเรา แล้วก็สอง นักรบ <coughs> มีพลังป้องกันสูง หรือมี skill ที่สามารถป้องกันหรือลดความเสียหายที่ได้รับให้กับตัวเองหรือแม่ทัพในทีมได้ เหมาะวางไว้ในแถวหน้า แล้วก็สามนักวางแผน เน้นโจมตี ที่เป็นความเสียหายเวท และมีพลัง debuff ศัตรูทำให้ศัตรูลดความเร็วเลือดไหล หรือลดค่าพลังต่างๆ เหมาะที่จะวางไว้ในแถวหลังหรือกลาง แล้วก็สี่ ผู้ทรงเวท มีพลังโจมตีและพลังป้องกันน้อยมาก แต่จะถูกแทนที่ด้วย skill รักษาชุบชีวิต และ buff ให้กับฝ่ายตนเอง เหมาะที่จะวางไว้ในแถวหลัง ก็จะมาเป็น แล้วก็ข้างล่างจะเป็นกระบวนกับ ทุย กระบวนทัพ หรือค่ายกลครับผม ก็จะมาที่ค่ายแรก เป็นกระบวนทัพพื้นฐานครับ ลบได้ต้านได้ ต้านทานได้ทุกรูปแบบครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เขาก็จะเขียนบอกอยู่ครับว่ามีแท้งยืนข้างหน้า มีพวกตัว damage ยืนกลางๆหน่อย มีพวกเวท ฮิวพวกนี้ ยืนข้างหลัง พวกภาษาอังกฤษนี้ถ้าใคร อ่าอยากรู้ว่าวางไงก็กลับมาอ่านตรงนี้นะครับ เขาจะวงเล็บภาษาอังกฤษไว้อยู่ ก็ดูจากตรงนี้แล้วก็จัดตามนี้เอาครับ นี่ทางแอดมินก็ออกมาตอบว่าจัดแบบนี้จะได้ ผลลัพธ์แบบไหน แล้วก็ ต่อไปจะเป็น เน้นจู่โจมแล้วก็กึ่งป้องกันครับ เป็นกระบวนทัพห่านป่าอันที่สองครับผม จะเป็นข้างหลังหนึ่งตัว แล้วก็ตรงกลางสองตัว แล้วก็ข้างหน้าสองตัวครับผม จะมีแท้งอยู่สองตัว นี่เห็นได้ชัดว่า แล้วก็มีจูล่ง แล้วก็มาเตียนอุยแท้งอยู่ข้างหน้าครับ ก็ตัวฮิวอยู่ข้างหลังเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ครับ ตัว damage บางทีก็เอาไว้กลางบ้าง นี่เป็นกระบวนทัพห่านป่าครับ เน้นจู่โจม ตัวใครในทีมใครที่มีจู่โจมเยอะก็ตั้งกระบวนทัพตามนี้ครับ แล้วก็ไปที่ อ่ากระบวนทัพหัวลูกศรครับผม จะเป็นเหมือนลูกศรข้างหน้า ก็จะมี ข้างหน้าสามตัวกลางหนึ่งตัวแล้วก็หลังหนึ่งตัว สังเกตดูว่าหลังและกลางนี่จะเป็นพวก สายเวทครับ แล้วก็ข้างหน้านี่จะแท้งหน่อยๆ เอาไว้แล้วก็มี damage ด้วย เน้นโจมตีครับผม ใส่ damage ลงไปหนักๆเลยทีมนี้ เอ่อค่ายแบบนี้ ค่ายกลนี้ใส่ ทีมโจมตีลงไป แล้วก็มาอันต่อไปครับ เป็นกระบวนทัพปีกหงส์ครับผม เป็นการแยกกันออกมา เป็นเหมือนเมื่อกี้ครับ แต่ว่า เปลี่ยนเอาจาก หน้าสามมาเป็นหลังสามครับผม เน้นโจมตีแบบตอบโต้ครับผม ค่ายแบบนี้ มีแท้งแล้วก็ ตัวกึ่งแท้งหน่อย อยู่ตรงกลางแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นสายเวทครับ เอาไว้ฟื้นฟูแล้วก็โจมตีเรื่อยๆครับผม นี่ครับกระบวนการปีกหงส์ แล้วก็ อะไรกระบวนทัพ จตุรทิศนี่ครับ เน้นป้องกันยื้อเกมนานครับผม ค่ายนี้ก็จะแบ่งเป็นเหมือนลูกเต๋าครับ ลูกเต๋าที่ อ่า ด้านนี้มีห้าครับ ประมาณนี้ ข้างหลังก็จะเป็นพวกสายเวทสายฮิวพวกนี้ครับผม ตรงกลางก็จะเป็นพวก damage หน่อย ข้างหน้าก็เป็นแท้ง ปกติเหมือนเกมทั่วไปครับผม ข้างหน้าก็ต้องเป็นแท้งอยู่แหละ ข้างหลังก็จะเป็นเวท คอย support คอยอะไร กระบวนทัพจตุรทิศครับแบบนี้เป็นเหมือนลูกเต๋า แล้วก็มาค่ายสุดท้ายครับผม ปลดล็อกยากเป็นกระบวนทัพเกตป่าครับ เน้นป้องกันแล้วก็ตอบโต้ทำ damage ครับผม ก็จะมีแท้งอยู่ข้างหน้าครับ พวกสาย damage ก็จะอยู่ตรงกลางๆหน่อย สายเวทก็อยู่หลังเหมือนเดิมครับผม เป็นแบบนี้ เกตป่า นี่ก็อยู่อันสุดท้ายเลย การจัดค่ายกลก็จะทำนองนี้ครับว่า เราในทีมเรามีตัวแบบไหนเราก็จัดตามค่ายแบบนั้นครับ เพราะเขาจะมีเขียนบอกอยู่ ว่าแท้งยืนตรงไหน เวทยืนตรงไหนอะไรอย่างนี้ครับผม ทีมเรามีแบบไหนเราก็จัดแบบนั้นครับ ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าที่ออกมา บางทีเราพลังน้อยเราก็สู้ อ่า คนอื่นที่พลังมากกว่าเราได้ครับผม ถ้าเราจัดกระบวนทัพถูก เหมาะสมกับทีมของเรา ครับ ก็มีภาษาอังกฤษก็ ไปดูได้ตามนี้ครับผม ดูได้ว่าวางตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตามนี้ครับ ครับ คลิปนี้ก็จะ <coughs> คงน่าจะประมาณนี้ครับ ส่วนคลิปหน้าก็ ไม่รู้เดี๋ยวว่าจะมาทำอะไร เดี๋ยวก็ต้องรอดูต่อไปครับว่ามีกิจกรรมมีอะไรเข้ามาไหม
เสียงระฆังดังก้องไม่เหลือแม้แต่ไก่หมา
นี่ก็ ไม่มี นี่ก็รอขึ้น สิบเอ็ด ดาว เลเวล ร้อยแปด แล้วกระบวนทัพก็จัด ตามนั้นแหละครับที่บอกไปครับผม แล้วก็ เล่นนานๆนะครับ ให้ถึงเวล หนึ่งร้อย แล้วก็เปิด ใช้แม่ทัพเสริมนะครับนี่ปลดล็อกกองหนุนครับ ก็ทำภารกิจสี่อย่างนี้ครับผม แต่ก็สี่อย่างนี้ก็ทนหน่อย ก็ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เอาไว้คลิปหน้ามีอะไรจะมาลงใหม่ครับผม ขอบคุณสำหรับที่รับชมแล้วก็ติดตามครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ